งกำลังอาอา
อะอะ
กำลังบ้าเอาบ่ ประกวดสะบ้องเหรอ
อันวันไหนได้เที่ยวแย่งปิดตาเนี่ยเพราะว่ามองลงไปเห็นไม่เห็นท่านคณะกรรมการ
เราเลี่ยม
วันนี้รอ รอทางท่าน กรรมการอีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้ ได้รับเกียรติจากกรรมการกิตติมศักดิ์ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของดนตรีศาสตร์ของการร้องเพลงศาสตร์ของการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ
ครับผม
เป็นคุณครูจากทางโรงเรียนพรเจริญวิทยานะครับแล้วก็เป็นคุณครูจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพรเจริญนะครับแล้วก็ประธานคณะกรรมการเป็นท่านสาธารณสุขอำเภอพรเจริญตอนนี้ยังรอท่านอยู่สักครู่หนึ่งนะครับสำหรับนักร้องที่ได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ก็ให้นวดน้ำมันพันมือเตรียมความพร้อมขึ้นเวทีให้เรียบร้อย มันจะเป็นทรงมวยอะไรเลย
พี่เลี้ยงเนาะต้องเตรียมด้วยครับเด้อ
อ่าเตรียมเตรียมให้พร้อมเตรียมให้พร้อม ได้กรุณานำซาวนักดนตรีไป sound check กับทาง อาจารย์ควบคุมเครื่องเสียงด้านข้างเวทีให้เรียบร้อยนะครับโอ้ยขอละมาบังไฟ
สำ สำหรับพี่เลี้ยงนักมวยนะครับผมตัดสินแพ้ชนะสามารถตีกรรมการด้านล่างได้นะครับ
ว้าย คำตัดสินของกรรมการถือว่าเป็นอันสิ้นสุดนะครับ
ครับผม
ครับ อันจุ่มมองกลางในพี่น้องท่านใดครับหลังกรรมการนี่
ป้าแฝกก็สัน
โอ้ป้าแฝกใช้เสียงป้าแฝกเสียง
พรเจริญปลาแฝกเอามาดิพี่น้องตำบลอื่นเดจุ่มนี่ครับจุ่มนี่เดทักไหนเนี่ย
สีชมพูมาบ่ครับสีชมพู บ่มี
เออ
น้องหัวสร้างเนี่ยน้องหัวสร้าง
เมื่อแล้ว เอา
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 คือไปอยู่หมองมืดแต่พ่อ
มันจะได้ลืมมาสั่น ใส่อีกมานี่เอาครับวังชมพูครับวังชมพู วังชมพูขอเสียงหน่อย <laughs> คุณพ่อสุบินเท่านั้นนะ
แมนบ่
เมียที่ดอกกันขึ้นมาไฟเหลี่ยมมาให้
สีสำราญยังอยู่มาสีสำราญ โอ้
อันนั้นดิ
โอ้
มีคุณหมอเป็นเบาหวานผู้หนึ่ง
ฮะ นี่หมอเบิร์นมาเป็นกองเชียร์สีสำราญอยู่
โอ้เป็นของเสียกว่าปิดไฟลุยไฟลุย
หมดแล้วยัง พี่น้องบ้านดอนเลยเมื่อเราบอกพี่น้องบ้านดอนดอนยะนาง
ใส่ละ
โอ้ย
เอา พี่น้องให้น้องเรื่องเนี่ยใส่ละโอ้นั่นดี
เอา
โอ้ยมีอยู่เคืองคน ห้องกินกินไขมันเป็นแก็บ
ถ้าเจ้าหน้าที่ทางที่รับลงทะเบียน จัดลำดับการประกวดเสร็จสิ้นแล้วก็ แจ้งได้เลยนะครับอยู่ไหนครับ เอาเขาดีให้เราก็บ่บอกข่อยในกระได
เอากระสิบริเศร้าว่าเถื่อนเนาะ
เอา
นะครับผมสำหรับนะครับคนบุคคลที่มาผู้สมัครบุคคลพนักไว้กับกบบิดบบินทอง
เออ
ครับผมท่านที่มา ลงชื่อสมัครในการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ท้องที่ท้องถิ่นนะครับในวันสถาปนาอำเภอพรเจริญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในค่ำคืนนี้มีทั้งหมด สิบห้า ท่านนะครับผม ขออนุญาตนะครับ กล่าวรายนามท่านทั้ง สิบห้า ท่านนะครับผมลำดับที่หนึ่งนะครับคุณนวรัตน์ ดุลอุบล กับบทเพลงสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังนะครับ
อืมเพลงเร็วมันบ่เนี่ยเพลงเร็วมันบ่เนี่ย
เป็นจังได เพลงเร็ว
มันเป็นตะโศกตะเสาตัวน่าซื้อเพลงเลยนะ
สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังละน้อมือนี้
โอ้ย
ไปบ่เคยลองไม่เคยเดาเลย ท่านที่สองนะครับผมคุณ นิชการภูบุญอบกับบทเพลงออกพรรษาน้ำตาร่นนะครับผม
ครับ
โอ้เพิ่นมาจากบ้านโคก
เออเออพี่น้องท่านนี้พี่น้องท่านนี้
พี่น้องบ้านโคกนะครับเนาะอย่าลืมติดโคศกเด้อ สิมีคะแนนพิเศษไปใส่ไข่สามหน่วย
บอกเร็วๆเพิ่นบ่ไล่ลงก็ดีแล้วบอกเร็วๆ
เอาบอก เอาเทือสามนะครับผม คุณออนอุมาอรัญญวาสนะครับกับเพลงกอดแล้วบ่แต่งนะครับผม ลำดับที่สี่นะครับคุณบุญสิงห์พึ่งทองกับบทเพลงเกี่ยวข้าวดอรอแฟนครับ ลำดับที่ห้าครับคุณเจริญเคนรักษากับบทเพลงนกเขานะครับผม ท่านที่หกครับคุณสัมพันธ์สุพรกับบทเพลงไหมไทยคนเดิมท่านที่เจ็ดครับคุณจักรินทร์นนตากับบทเพลงทำบุญร่วมชาตินะครับท่านที่แปดครับคุณคมจิต วินโรจน์นะครับกับบทเพลงเอิญสั่งนองนะครับผม ท่านที่เก้าครับคุณชูเกียรติแสงตาสุยกับบทเพลงทำบุญร่วมชาตินะครับ ท่านที่สิบลำดับที่สิบครับคุณโสภาศรีหาชัยกับบทเพลงเกี่ยวข้าวดอรอแฟน ท่านที่สิบเอ็ดครับคุณกุญชวัฒน์บุตรดีวงศ์กับบทเพลงขอพรพ่อพระไสยนะครับท่านที่สิบสองครับคุณศักดาแรงสู้กับเพลงพอบักเบนนะครับ ท่านที่สามนะครับคุณธเนศยิ้มแย้มกับบทเพลงดอกจานประหารใจ ท่านที่สิบสี่ครับคุณชายโคตรนาคำกับบทเพลงห้อยทานห้อยทาคางเถียงห้อยทานคางเถียงขออภัยครับตกนอนหนูห้อยทานข้างเถียงนะครับ และท่านสุดท้ายครับ ลำดับที่สิบห้าคุณณฤมลวงบุญมากับบทเพลงสาวอีสานรอรักครับผม
ครับผมก็สังเกตได้ว่าจะเป็นเพลงเร็วทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีบางท่านที่อาจจะเอาเพลงซ้ำกันได้นะครับซ้ำกันได้เป็นเพลงที่เราชื่นชอบนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนักร้องท่านแรกที่จะทำการประกวด standby ด้านข้างเวทีไว้เลยนะครับช่วงนี้ผมใครขออนุญาตแนะนำท่านคณะกรรมการที่จะร่วมตัดสินร่วมให้คะแนนทั้งห้าท่านนะครับดังต่อไปนี้นะครับท่านแรกครับท่านประธานคณะกรรมการตัดสินในวันนี้นะครับนายศักดินันท์ดวงตาครับท่านสาธารณสุขอำเภอพรเจริญครับ หัวหน้าครับ <laughs> ท่านที่สองครับนางสาววันวิสาเติมประชุมครับคุณครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพรเจริญครับ นายดนุพลผาทองครับคุณครูโรงเรียนพรเจริญวิทยาครับ ท่านต่อมาครับนายกิติศักดิ์โคตรทาเรนคุณครูจากโรงเรียนพรเจริญวิทยาครับ และท่านสุดท้ายคุณปริญญาคำศรีดาครับคุณครูจากโรงเรียนพรเจริญวิทยาครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกณฑ์การบันทึกคะแนนประกวดร้องเพลงลูกทุ่งในวันนี้นะครับโดยละเอียดเนาะจะมีเรื่องการนำเสียงร้องที่ถูกต้องดนตรีถูกคีย์ดนตรีจำนวนยี่สิบคะแนนนะครับจังหวะยี่สิบคะแนนทำนองยี่สิบคะแนนการใช้ภาษาและการออกเสียงอักขระชัดเจนควบกล้ำรอเรือลอลิงนะครับชอช้างชอชิงชอโชยี่สิบคะแนนนะครับลีลาท่าทางประกอบการร้องเพลงสิบคะแนนและการแต่งกายอีกสิบคะแนนนะครับเป็นเกณฑ์ใน ที่ท่านกรรมการจะ ใช้ในการพิจารณาให้คะแนนตัดสินครับ
ในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับคนที่ว่าไม่ช่องนะครับระวังเด้อบุได้เขียววองมันที่ออกรองมันที่ออกเขียววองนี่ <laughs>
ผู้เข้าประกวดท่านแรกพร้อมหรือยังครับ
เอาแต่ครับนักร้องพอแล้วครับเหลือกรรมการ <laughs> และกรรมการกำลังบีบกันอยู่นะครับผม
กรรมการเพิ่งกำลัง ไปบีบกันอยู่ช่วงช่วงสุดท้ายนะครับ
โอ้วันนี้ก็ถือว่าท่านผู้ชมมาเยอะนะครับผมตอนนี้ประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ คนนะครับผม
ครับว่าไปเถอะครับไม่ไปเห็นน้ำมันดอก
<laughs> ตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่มาในงานวันนี้ครับเรามี ช่องนะครับทีวีจากหลายๆช่องนะครับที่มาถ่ายทอดสดงานสถาปนาอำเภอพระเจริญในวันนี้ทั้งหมดสามสิบสี่ช่องครึ่งนะครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ช่องไหนเนี่ย
อีกเครื่องหนึ่งว่าแต่ใส่เนาะสำหรับการมอบดอกไม้ของกองเชียร์นะครับท่านสามารถ ซื้อได้เลยนะครับส่วนเรื่องของการมอบก็ช่วงที่ ผู้เข้าประกวดกำลังร้องอยู่ถ้ากองเชียร์อยากจะมอบดอกไม้ถ้าคิดว่าไม่เป็นการรบกวนนักร้องของท่านก็เป็นเรื่องของท่านนะครับแต่หลังจากที่นักร้องร้องจบเราจะมีช่วงเวลาให้ท่านได้มอบดอกไม้สำหรับนักร้องที่เข้าประกวดอยู่นะครับ
ครับผม
ช่วงนี้สามารถ จับจ่ายซื้อหาดอกไม้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักร้องได้เลยครับเชิญครับ
ก็คือเรากลัวเนาะเรากลัวเวลาที่ท่านมานะครับอาจจะรบกวนนักร้องของท่านเนาะถ้าเราคนก็ร้องเพลงถือมาอยู่ไปร้องปุ๊บเสียงสะดุดจังสี่นะครับก็เลยยับสภาพมากวนกันในตอนที่ร้องเนาะพอท่านร้องเสร็จนะครับท่านสามารถให้ดอกไม้ให้ติปนะครับแต่กันให้ติปหางเครื่องให้ได้อยู่ดิ
อ่า มาเถอะเอาละเพิ่นพร้อมแล้วเพิ่นอยากร้องเพลงแล้ว
โอ้ยเนาะเอาพร้อมแล้วบอ
แม่มาแล้วแม่มาแล้วโอ้เอ้ยอู้ยแม่มาตึ
เอา แม่จังไหนเป็นง่ามป่านนี้นะ
ก็เดี๋ยวให้ทุกคนกดได้ แนะนำตัวเองนะครับแนะนำตัวเองชื่อนามสกุลเนาะเพลงที่ร้องแล้วก็มาจากตำบลไหนนิดนึงนะครับเชิญเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชาววัง สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามนางนวรัตน์ลุนอุบลนะคะ มาในนามชาว ชมพูค่ะ จะมาขับร้องเพลงสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ นักร้องน้องใหม่นะคะ
ครับผมณโอกาสต่อจากนี้ไป ท่านจะได้